อะไรครับ เดี๋ยว อ่ะ โอ้จ้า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 โอ้ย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  ยิ้ม
เด็กติดปะป๊า มีเด็กติดปะป๊าหนึ่งคน ใครเป็นเด็กติดปะป๊ายกมือขึ้น อ้าวโหกรีด
อ่ะลงลงงั้นลง
กรีดหลับตา
ลงเอาไม่ลงไม่ลงเอาไปหาแม่ไปหาแม่ไป
เลย
ไม่ไป เกาะเป็นลิง
เด็กคนนี้จอมกรีดการ์ดด้วยนะ อ้าวดูทำหน้า โอ้ยจะแสบตายังไงเนี่ย แสบตาไหม
เอาไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่หาให้แม่อุ้มให้แม่อุ้มไป
แสบ
ไม่เอาโอ้โหเกาะโอ้โหจิกเลย แขนนี่จิกเลย เอ๊ะอะไรเนี่ย ชอบให้ป้าอุ้มเหรอครับ
รักป๊าป๊าไหม
ไม่รัก
อ้าว
อยากจะวางไม่รักลงไป
รักไหมรักไหม
ไม่รักลงไปลงลงเอาลง
เอ้ยเอ้ย
ไปเออไปเที่ยว
อ้าว